ไลฟ์แล้วใช่ไหม
1 2 3 4 5 6
ไลฟ์แล้ว
1 2 3 4 5 6พี่ได้จับฉลาก ช่วยเก็บขยะ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับ
สาธารณะ เดินทางฟรี
อ้าวทำไมกล้องกลับหัว
เฮ้ยแม่หนูได้เดินทางฟรีหนึ่งครั้ง คืออะไรอะแม่
นี่ครับเราก็จะมาลองเล่นเกม Mobile Ranking ขึ้นไหม
แล้วทำไมหมุนกล้องกลับไปกลับมา
แม่ เดินทางฟรีหนึ่งครั้ง
ที่รักหัว
โทรศัพท์มาดูดิ
คืออะไรอะแม่
นี่ครับเราก็จะมาลองเล่นเกม Mobile Ranking มันจะ
แล้วทำไมหมุนกล้องกลับไปกลับมา
โทรศัพท์มาดูดิ
คืออะไรอะแม่
ครับเราก็จะมาลองเล่นเกม
มันจะได้ไม่มา
Mobile Ranking
ไง
พี่ได้เดิน11
แล้วที่เราพูดอันนี้มันจะได้ไม่ไปสะท้อนกับอันนั้นไง
เรามาลองเล่นโหมดธรรมดากันดู ขออนุญาตปิดกล้องก่อนนะครับ
มันช้า
อ๋อมีคนดู5คนเลยเหรอเนี่ย
Sniper ready. Give me a target.
ลองเล่นกันดูได้นะครับ สนุก คล้ายๆ ROV แต่ผมว่าเล่นง่ายกว่า ROV นะ
เราต้องเข้าไปไลฟ์สดในกลุ่มที่เขาเล่นเกม
คอมเมนต์กันเข้ามาได้ครับ พูดคุยกันได้ เดี๋ยวจะลองโหลดมาเล่นในห้องเดียวกันก็ได้ครับ
แม่ ได้ตังค์ เอาล่ากินอะไรอ่ะ
ผมว่าภาพตัวละครพวกฮีโร่แต่ละตัวนี่ภาพสวยมาก เอฟเฟกต์ก็สวย
Welcome to Mobile Legends!
เราลองมาดูการออกของครับ
5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them!
เดี๋ยวพี่ได้หยิบ
All troops deployed!
Always keep your gun loaded.
ได้รับ โบนัส ได้รับโบนัสช่วยเหลือ
<laughs> I am neither the hungry wolf nor the sacrificial lamb.
2,500 บาท
จังหวะนี้ ทำไม นี่แน่ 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 อ้าว นี่แน่
One shot, one kill.
นี่แน่ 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 นี่แน่
I admire their courage to take my bullets.
อย่านะ อย่านะ อย่ามายุ่งกับฉันนะ
One shot.
นี่แน่ โอ้โห
This would help.
โดนโดน โดน โดน
Nice try. One shot, one kill.
เล่นคล้ายๆ ROV เลยครับ ไม่มีอะไรต่างกันมากเท่าไหร่ ของที่ออกก็คล้ายๆกันนะครับ แต่ผมว่าเอฟเฟกต์มันกว่า วาร์ปไปไหน ผมไม่ให้วาร์ป ไม่ให้วาร์ป นี่ สวยงาม
No one's ever been too far.
แล้วก็ตีป้อมเลย ตีป้อมไปเลยกันเนี่ย เฮ้ยเพื่อน เพื่อน ช่วยเพื่อน ไปช่วยเพื่อน
Target on the move.
เกือบตาย เอ้า โถ อันตีไม่กด กดผิดซะแล้ว วาร์ปก่อน กลับบ้านก่อน กลับบ้านก่อน ใจเย็น ใจเย็น
Home, the start and the end of a journey. Dead before they knew me.
ไปครับไปจังหวะ นี้
Loyalty is my best spotting scope.
จังหวะนี้ ปิ้ว ปิ้ว <laughs> ค่อยๆตอดกันไปครับ ปิ๊ก มาทำไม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  มาทำไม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  ตึม ตึมตึมตึม ช่วยเพื่อนก่อนไปช่วยเพื่อนตรงกลางก่อน
Eye on the target.
นี่แน่
ออล่าเราเก็บล้อพ่อจ๋ากับแม่
ไม่ทัน ไป ไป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 
Where did Harley go? Haven't seen him for a while.
เอ้า อะไรเนี่ย
One shot, one kill.
ตึม ตึมตึม ตึมโอ้โหสวยงาม
One shot,
อย่ามาเล่นกับปืน
one kill.
จ๋าขอเล่น
Understood.
มา ทำไมมาทำไมมาทำไม
Come a little closer. Better gear, better aim.
สวยงามครับ
หนูเล่นเกม ROV
โอเคค่ะ ป๋าไปเล่น RV นะคะ
พ่อจ๋าเปิดให้หน่อย
โอเคเดี๋ยวพ่อจ๋าเปิดให้นะรอแป๊บนึง
โอเคพ่อจ๋าสู้กับอะไรอยู่อ่ะ
สู้กับปีศาจ
พ่อจ๋ากดตรงไหนอ่ะที่มันต่อสู้ได้อ่ะ
ไหนคะ
ที่มันต่อสู้มีพลังอ่ะ
มาแล้ว
Loyalty is my best spotting scope.
เกมตึงมาก
One shot,
เกมตึงมาก เกมตึงมากเกมตึงมาก
one kill. Nowhere to run.
อือหือ
One down.
อือหือ โอ้โห ตึงจัด
Your team destroyed a turret.
อือหือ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 
Come a little closer.
อือหือ
Our turret has been
อือหือ มาทำไมมาทำไมมาทำไม อือหือ
Playing target practice.
อือหือ
This would help.
อือหือ นัดเดียวครับ
One shot, one kill.
แม่ตัวนี้เล่นมันเหมือนกันครับ
One shot, one kill.
อือหือ
Dead before they knew me.
อือหืออือหืออือหือโอ้โหโดนเลย นิดเดียวครับ
Enemy double kill. An enemy has been slain.
เมื่อกี้
Launch attack.
เป็นไงกันบ้างครับ ดูไงมัน เดี๋ยวเติมก่อน
The master plan remains unchanged.
Launch attack.
Not one shot wasted.
Under attack. Enemy has been slain.
One shot, one kill.
ไปไป ไปไหนจะไปไหนตุ้ม ตุ้ม หาย
Focus.
An ally has slain the turtle. Launch attack.
เดี๋ยวผมไปเคลียร์คลิปให้ครับ
Launch attack. Mega kill.
One shot, one kill.
Initiate retreat. You destroyed a turret.
เอ้า ทำไมไปอยู่กันอย่างนั้นล่ะ โอ้โห ตายแล้ว ต้องให้ถึงมือเลลลี่อีกแล้ว
I am neither the hungry wolf nor the sacrificial lamb. One shot, one kill.
Killing spree.
Target locked.
จะหนีไปไหน
เอวา ทำให้มันดีๆ
อือหือ มาดิมาดิมาดิ มา ดิมาดิมาดิ
One shot, one kill.
ที่เอวาทำแบบนี้กับแม่แล้วแม่จะทำ
Initiate retreat.
เอาไหม
อือหืออือหือ
Your team destroyed a turret.
อือหือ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 
You have slain an enemy. Launch attack.
เดี๋ยวกลับก่อนครับ มันจะมีคนไปหลอย
Is under attack.
Time for a refill. No one's ever been too
Our turret has been destroyed.
อือหือ
มันเบาหน้าเลย
อือหือ
Turret is under attack.
มาหลอยใช่ไหมมาหลอยใช่ไหม
Shut down. An ally has been slain. An enemy has been slain.
Focus. Nowhere to run.
อือหืออะไรมังกรมังกร
มาอย่างงี่เง่า
มังกรมังกร
Launch attack. Our turret has been destroyed.
อือหืออือหือ
Has been slain.
อือหืออือหือไปไหนไปไหนไปไหน ไปครับ ปิดเกม อือหือ ไหนไอตัวนี้ ไอตัวนี้เนี่ยไอตัวนี้อือหืออือหือ
Launch attack.
Target on the move.
อือหือ
ไถกลับแล้วก็ไม่ไป
อือหือ อือหือ
One shot,
เจ็บ
one kill.
เจ็บ
Ally has slain Lord.
เจ็บ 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 อือหือเป็นไงเป็นไงล่อมาโดน เจ็บ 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 อือหือ ทีมเราดีด้วยเนี่ย อือหือ
One shot,
อะไร
one kill.
Your team destroyed our turret.
อือหือ
One shot, one kill.
โอ้โห
Mega kill.
อือหืออือหือ เกมตึง เกมตึง โอ้โห ชนะครับ
Victory!
ดูแล้วต้นไม้อะมัน
ความสามารถโกชังมันจะตาย
อือหือ MVP สวยๆครับ เดี๋ยวถ้าใครอยากจะเล่นก็ มาเล่นได้นะครับ เดี๋ยวเข้าห้องมาเล่นด้วยกันลองโหลดมาเล่นดู
ดูแล้ว
ผมว่าสนุกกว่า ROV ครับ
จะทำ
เดี๋ยวดูฮีโร่ตัวละครครับ
มีอยู่7 บาท
ดูแต่ละตัวเป็นไงครับ
ไม่ว่าเราทำไงเราถึงจะได้ตังค์ ทำไงตังค์มันถึงจะเพิ่มขึ้นรู้ปะ
เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ เอฟเฟกต์แต่ละตัวของฮีโร่ เอฟเฟกต์สวยภาพสวยจริงครับ
แม่ดูนี้ห้องไหนเป็นตู้เย็น
นี่เดี๋ยวผมจะมีตัวหนึ่งให้ดู
มันมีกบ ไม่นี่ไงตู้เย็น
อยู่ไหนนะ
เดี๋ยวโดนไฟดูด
นี่ เป็นไงครับ นี่เป็นรถด้วย ulti เป็นรถดู skin เป็นไง นี่เดี๋ยวดูนี่ มีเจาะดินด้วยเป็นไง ได้ skin นี้มาขุดดินได้ด้วย นี่สุดเท่ครับออปติมัส สวยจริง
I am Optimus Prime, leader of the Autobots.
เดี๋ยวเราไปดู skill กันดีกว่า
แม่หยกทำมะเขือเทศ
มีเกาะ อ๋อ skill ติดตัว skill แรกครับ อ๋อขว้างขวาน มีแม่เหล็กดูด ulti ulti เป็นรถครับ ให้เพื่อนขึ้นได้ ชนเสร็จ stun ไงโคตรเฟี้ยวเกมนี้ นี่ตัวสวยๆ ลองมาเล่นกันดูครับ เดี๋ยวขอจบการไลฟ์สตรีม ไว้เท่านี้ก่อนวันนี้ ลองไลฟ์ครั้งแรกวันแรกยังไงก็ ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ทางช่อง YouTube ก็ช่อง iGame ลองพิมพ์กันไปดูครับ ยังไงวันนี้ก็ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
เก็บของกันเร็วเจ้า บ้านเรา
ลองมาเล่นกันดูครับ